สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรก นับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลนะคะ หรือเกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณ ก็จะต้องเตรียมใจเตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ เพราะถือว่าในช่วงตลอดเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ดวงชะตาของคุณนั้นก็มีแววกำลังจะได้ลุ้นโชคใหญ่ เสน่ห์จะนำพา โอกาสจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วโชคดีๆของคุณจะมาในรูปแบบไหน เงินทองจากทางไหนที่ควรคว้าเอาไว้ และอะไรคือสิ่งที่คุณจะต้องระวังกันบ้าง ก็ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าในที่สุดคุณก็จะรู้สึกเบาสบายขึ้นมาในหลายส่วนแล้วนะคะเพราะว่าในวันที่สองมิถุนายนนี้ค่ะ ในที่สุดดาวศุกร์ดาวประจำตัว ดาววาสนาของคุณ ก็จะโคจรหลุดออกจากตำแหน่งอริได้สักทีนะคะ เอาล่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ชีวิตมันมีแต่เรื่องยากๆเรื่องใหญ่ๆ มีแต่ปัญหาและความวุ่นวาย ให้ต้องจัดการแก้ไขไม่เว้นแต่ละวันบางคนนั้นจังหวะชีวิตก็ไม่ก้าวหน้านะคะ เหมือนกับคุณต้องย่ำอยู่ในจุดเดิม ทั้งๆที่คุณนั้นก็พยายามเต็มที่แล้ว เอาละค่ะชาวตุลคะในที่สุดดาวประจำตัวของคุณ ก็กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากจุดที่เสียหายได้สักที ถึงแม้ว่าดาวศุกร์ในราศีเมษนั้นจะโคจรอ่อนกำลังไปบ้าง แต่อย่างน้อยแม่หมอมองว่าชีวิตของคุณก็จะได้ขยับเดินหน้าค่ะ ถึงแม้มันจะช้าหน่อยนะคะ ก็ทำให้เรายังมีกำลังใจที่ดีกว่าเดิมแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อดาวศุกร์เคลื่อนตัวออกไป ก็ปรากฏว่าดาวเสาร์เขาจะย้ายเข้ามาแทนที่เนาะ อ่า ยังไงตรงนี้ชาวตุลทั้งหลายคุณจะต้องระวังความยุ่งยากใจที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยบางคนก็อาจจะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องของคุณในช่วงจากนี้ไปนะคะ และก็ในวันที่สามมิถุนายนนะคะ ดาวพุธก็จะเป็นดาวอีกดวงค่ะ ที่ได้เคลื่อนตัวออกจากจุดที่เสียหาย ดาวพุธกำลังจะย้ายออกจากมรณะ และก็จะย้ายมาเข้าคู่กับดาวพฤหัสบดีในภพสุภะ จึงเป็นช่วงเวลาที่การพูดการเจรจาการสื่อสารของชาวตุลจะโดดเด่นเฮงปังนะคะ ใครที่มีเป้าหมายเนาะในการขยับฐานะความรู้ เช่นการที่จะไปเรียนต่อเพื่อเลื่อนตำแหน่งการสอบราชการ หรือเตรียมตัวเพื่อสอบแข่งขันสอบบรรจุ ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโอกาสดีมารอคุณอยู่ตรงหน้า และคุณนั้นก็ควรจะคว้าสิ่งนี้กันเอาไว้นะคะรวมไปถึงท่านใดค่ะที่คุณทำงานสายคอนเทนต์ งานสื่อสารมวลชน การตลาดนักพูดนักเขียน พลังแห่งดาวพุธนะคะ จะทำให้คุณเด่นดัง พูดแล้วมีคนฟัง เขียนแล้วมีคนอ่าน มีคนให้ความสนใจ จะมีคนแชร์ มีคนจดจำ และเกิดการต่อยอดแบบงอกงามได้ในอนาคตค่ะ ในวันที่ หก มิถุนายนนะคะ แม่หมอมองว่าจะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวตุลก็ว่าได้ เพราะในที่สุดแล้วค่ะดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ จะโคจรย้ายออกจากจุดที่อ่อนกำลัง จึงส่งผลให้รายได้ การเงินของคุณจากนี้ไป จะมีเข้ามาแบบเต็มไม้เต็มมือกว่าเก่านะคะที่สำคัญดาวอังคารกำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภความสำเร็จค่ะ จึงเป็นจุดที่จะช่วยหนุนโอกาสนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภลาภลอย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เอาล่ะในหลายคนนะคะ จะเป็นจังหวะที่คุณได้เงินได้โชคจากความรักความเสน่หา จะมีคนเมตตา support ให้เงินทองหลั่งไหลเข้าสู่กระเป๋าเข้าสู่บัญชีกันแบบอูฟูก็ว่าได้คนที่ยังโสดก็จะมีคนมาเปย์นะคะ ส่วนคนมีคู่ คู่ก็จะช่วยเรื่องของเงินมากขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าหากคุณใช้เสน่ห์ที่มีอยู่อย่างถูกวิธี คุณก็จะยิ่งได้เงินได้ทรัพย์มาจากหลากหลายช่องทาง ภาพรวมดวงชะตาของชาวตุลนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ก็ถือว่าปัญหาที่มีอยู่จะค่อยๆคลี่คลาย สิ่งที่เคยร้ายก็จะพลิกกลับมาดีได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะ ดาวอาทิตย์จะยังโคจรอยู่ในภพมรณะนะคะ ในช่วงปักแรกนี้ และบางทีมันก็จะทำให้การเริ่มต้นบางอย่างของคุณอาจจะมีความล่าช้า เกิดข้อติดขัดเล็กๆน้อยๆอยู่บ้าง บางทีนะคะ ก็จะมีคนมองไม่เห็นคุณค่าในตอนแรกในช่วงเริ่มต้นและตรงนี้คุณจะต้องใจเย็นนะคะ อย่าเพิ่งไปเร่งรีบในสิ่งที่เรายังไม่พร้อมนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้เสียหายในเรื่องที่ไม่ควรเสียได้เหมือนกันนะคะ ดวงการงาน เนื่องจากดาวพุธนะคะ จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในราศีมิถุน ซึ่งก็จะเป็นภพสุภะของชาวตุลค่ะ ส่งผลให้พลังของคำพูดความคิดการสื่อสารจะมีอิทธิพลมาก ช่วงเวลานี้จึงเหมาะกับการนำเสนอโปรโมทเปิดตัวธุรกิจสินค้าหรือเราจะหมายรวมไปถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการขายการนำเสนอทั้งหลาย ช่วงนี้มีเกณฑ์จะสำเร็จค่อนข้างสูงกว่าใคร และสำหรับดาวอังคารเนาะที่โคจรเข้าสู่ภพลาภะในช่วงนี้ ก็ยิ่งจะหนุนให้พลังลุยในการทำเงินมาแบบเต็มๆ เหมาะกับการลงมือหาเงินแบบจริงจังนะคะ เพราะจังหวะนี้หากคุณลุยทำสิ่งใดด้วยความมุ่งมั่นมันก็จะมีผลตอบแทนที่ดีกลับมา ส่วนดาวพระเกตในเรือนการงานนั้น ก็สามารถตีความได้ว่าช่วงนี้ชาวตุลนั้นอาจจะชอบทำงานบุญงานกุศลงานจิตอาสา ชอบไปช่วยคนนั้นคนนี้ในเรื่องของงาน และตรงนี้แม่หมอแนะนำว่าคุณจะต้องเลือกด้วยนะคะเพราะมันมีคนที่จ้องจะเอาเปรียบจะใช้งานคุณฟรี ถ้าเราทำดีเขาก็ได้หน้านะคะ แต่ถ้าหากเราทำพลาดขึ้นมา เขาจะโยนความผิดมาให้กับคุณ ทั้งๆที่มันเป็นความรับผิดชอบของเขาก็ตามนะคะ ยังไงระวังความไม่ลงรอยในหมู่ทีมงาน ระวังความสับสนในเรื่องของเอกสารสัญญา หรือว่าการเดินทางนะคะ เกี่ยวกับการงานช่วงนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียได้นะคะ ดวงการเงิน เมื่อดาวศุกร์ย้ายออกจากภพที่เสียหายนะคะ ส่วนดาวการเงินของคุณนั้นก็จะมีกำลังที่เข้มแข็งมากขึ้น และดาวการเงินก็ยังโคจรอยู่ในลาภะอีกต่างหาก จึงเป็นช่วงที่ดวงการเงินของชาวตุลนะคะกำลังจะพุ่งแรงกว่าเดิมนะคะ มีแนวโน้มที่คุณนะคะจะได้เงินมาจากหลากหลายช่องทาง ทั้งจากงานประจำ งานเสริม กำไรจากการค้าขาย และช่วงนี้ชาวตุลก็จะมีเสน่ห์ในการหาเงินมากขึ้นนะคะ เพราะทั้งดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะจะช่วยหนุนให้คุณจะได้เงินจากการพูดการเจรจาเอาล่ะบางคนนะคะก็จะมีแรงบันดาลใจมีไอเดียใหม่ๆในการหาเงินนะคะจะมีความขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษในหลายคนนะคะก็จะมีคนเข้ามาชวนลงทุนทำโปรเจกต์นะคะหรือจับมือกันปั้นงานอะไรบางอย่างแล้วทำให้เกิดรายได้ที่มากขึ้นนะคะก็ถือว่าภาพรวมดวงการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเหมาะกับการขยันทำงานแสวงหาทรัพย์สินนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นก็อยู่ในจุดที่เฮงปังค่ะและก็เลขนำโชคของชาวตุลนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับความเจ็บความตายนะคะถ้าหากบังเอิญเนาะคุณได้ไปร่วมงานขาวดำนะคะก็ให้เน้นเลขโลงศพเลขอายุคนตายประมาณนี้นะคะ ดวงความรักสำหรับดาวศุกร์ค่ะที่ได้ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดนั้นจะเป็นดวงดาวที่ช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมจะหนุนให้เจ้าชะตาจะดูดีดูน่ารักเป็นพิเศษนะคะยิ่งคุณมีดาวอังคารโคจรเป็นลาภเป็นผลนั้นก็ยิ่งเพิ่มความดูดีดูแพงให้กับชาวตุลกว่าใครสำหรับคนโสดค่ะช่วงนี้เสน่ห์จะแรงเวอร์นะคะจนดึงดูดคนแปลกใหม่เข้ามาหลายคนนะคะก็จะได้พบกับความรักแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปแบบรวดเร็วนะคะแต่คุณก็จะต้องดูดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามานั้นจะจริงจังกับคุณมากแค่ไหนหรือมันเป็นแค่ความรักความหลงชั่วครั้งชั่วคราวส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็จะดูนุ่มนวลมากขึ้นจะมีช่วงเวลาดีๆให้ได้เติมเต็มหัวใจเอาล่ะบางคนแฟนจะเปย์หนักนะคะจะให้ของมีค่ามีราคาให้ของขวัญของฝากกับชาวตุลกันด้วยนะคะ ดวงสุขภาพเอาละค่ะชาวตุลคะยังไงเนาะช่วงนี้แม่หมอขอให้คุณจงระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านเรือนนะคะดังนั้นใครที่จะปีนป่ายขึ้นที่สูงนะคะจะเดินขึ้นลงบันไดแนะนำว่าเดินช้าๆอย่าเร่งรีบนะคะเพราะมันมีโอกาสที่คุณจะพลาดตกลงมาหรือว่าจะลื่นล้มก็ได้ค่ะเอาล่ะในบางคนนะคะความทุกข์ความกังวลใจของคุณจะมาในรูปแบบของการที่คุณนะคะจะต้องไปดูแลคนในบ้านบางครั้งบางทีก็อาจจะมีปัญหามีข้อขัดแย้งเกิดกับคนในครอบครัวจนบั่นทอนนะคะทำให้คุณมีความเครียดมีความวิตกกังวลก็ได้นะคะ เอาละค่ะถ้าหากคลิปนี้ตรงใจใช่เลยกับจังหวะชีวิตของคุณฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องของแม่หมอกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆในทุกช่วงเวลาของดวงดาวขอให้พลังแห่งดวงดาวจงนำโชคดีความรักและความมั่งคั่งมาสู่คุณขอให้คำพูดของคุณพาไปสู่โอกาสใหม่ๆขอให้เสน่ห์ของคุณจงเปิดประตูแห่งความสุขความสมหวังและแรงบันดาลใจและขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความสำเร็จที่งดงามนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ